ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสบูทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาหา มาหาหลักร้อยกับหลักสิบบนกันนะครับ หลักร้อยกับหลักสิบอันนี้เด่นบนที่ว่า ผมเขียนผิดว่าเป็นเก้ากับเจ็ดจริงเป็นเก้ากับหกเด้อแก้ไขให้แล้วนะครับ เด่นบนตัวนี้ก็ อ่าเป็นเด่นบนสิบหน่วยนะครับตัวเนี้ยแปดเก้าศูนย์ถึงสูตรเนี่ย เดี๋ยวเนี้ยไปช่องไหนก็เขียนเบิดนั่นแหละไอ้แปดเก้าศูนย์นี่ นะครับไปช่องไหนก็เห็นเหมือนแหละสูตรนี้ นะ ไอ้เก้าศูนย์หนึ่งอีกสูตรหนึ่ง อ่าสูตรนี้ผมบบอกสูตรดอกที่ได้เก้าศูนย์หนึ่ง เพราะว่า บางที่กะนั่นละถ้าบอกไปแล้วกะ มัน ใช้กันทั่วไปหลายมันก็ดังเกินไปนะครับ อ่า โอเคเนาะ คลิปนี้นะครับ เราจะมาว่ากันถึงหลัก หลักร้อยนะ ก็เป็นสูตรเก่านั่นแหละสูตรเดิมๆนะสำหรับพี่น้องที่เขา มาใหม่แต่พี่น้องที่เขามาเก่านะผมจะมีสูตรหลักสิบให้อยู่นี่นำนะวันนี้เป็นหลักสิบ เบิ่งผมเขียนก็ฮู้แล้วมันบ่ได้เอาบวกกันหลายหลายตัวดอกนะครับ อ่า อันนี้เป็นสูตรเก่าเด้อสูตรเก่าที่ใช้มาตลอดนะครับ ก็คือถ้าเป็นหาหลักร้อย หลักร้อยผมใช้ตัวนี้ นะ <coughs> เดี๋ยวผมจะหาหลักสิบให้นำนะครับ อันนี้หลักร้อยเนาะสำหรับพี่น้องที่เขามาใหม่ ถ้าหลักหน่วยเป็นเลขคี่นะครับ หลักร้อยก็ต้องเป็นเลขคี่นะ ได้ห้านะครับ มันเป็นเลขคี่ได้ศูนย์ อ่างวดต่อไปหลักร้อยก็คือเลขสี่นะ อ่าผมจะยกตัวอย่างให้ถ้าเป็นเลขศูนย์นะ อ่าเอาเลขห้านี่ก็ได้เอา ห้าเจ็ดเก้าสามหนึ่งนะครับเป็นเป็นหลักร้อยนะครับเห็นไหมที่เป็นเลขห้าถ้าได้ได้ศูนย์เท่ากับศูนย์ตั้งนะ ศูนย์สองสี่หกแปดนะครับได้ศูนย์ออกสี่นะครับ อันนี้เรามาหาหลักร้อยนะถ้าได้สาม เป็นเลขคี่หลักร้อยก็ต้องเป็นเลขคี่นะครับเนี่ย ก็คือ สามห้าเจ็ดเก้าหนึ่งนะเป็นเลขเจ็ดนะครับ <coughs> ถ้าหลักหน่วยมันเป็นเลขคู่ หลักร้อยก็เป็นเลขคู่นะที่อยู่ประมาณนี้ครับ ถ้าได้สองก็เอาสองตั้งสองสี่หกแปดศูนย์นะ วัดต่อไป เนี่ยหลักหน่วยเป็นเลขสองมันบ่สองตั้งกับสองสี่หกแปดศูนย์ออกสี่เจ็ดแปดถ้าได้แปดก็แปดตั้ง อันนี้พอเข้าใจเนาะ แต่พี่น้องต้องเบิ่งให้เบิดนะมันมีหลุดนะครับมีหลุดไม่ใช่ว่ามันไม่มีหลุดแต่มันก็เป็นสูตรที่ว่า ค่อนข้างที่ซีแม่นยำนะครับ อ่า ได้สอง โอเคได้สี่ นะสองก็เป็นสี่ นี่งวดนี้มันหลุดนะครับได้หกมันออกเก้าห้าหนึ่งนี่เนี่ยได้หกออกเก้าห้าหนึ่งนะครับ หลังจากที่หลุดปุ๊บได้หนึ่ง ก็ หนึ่ง สามห้าเจ็ดเก้าเห็นไหมได้หนึ่งมันเป็นเก้านะครับถ้าได้ศูนย์ ก็ศูนย์หนึ่งสามห้าเจ็ดเนี่ยมันออกศูนย์กับศูนย์เก้าได้เจ็ด ออกเจ็ดห้านะได้เจ็ดเป็นเลขคี่ ได้เจ็ดเป็นเลขคี่มันออกห้าห้าสี่นะครับมันก็เดินของมันนะ งวดนี้หลุดเท่ากับโยงจากงวดนี้มานี้ ก็เข้าใจนะครับหลักหน่วยถ้าหลักหน่วยเป็นเลขคี่งวดต่อไปหลักร้อยก็เป็นเลขคี่เพราะฉะนั้น หลักหน่วยงวดเมื่อกี้มันออกห้าห้าสี่หลักหน่วยเป็นเลขคู่นะครับหลักร้อยงวดนี้ คาดว่าจะเป็นเลขคู่นะครับ เดี๋ยวผมเขียนใส่ไอ้นี่ให้ก่อน อันนี้เป็นตัวเด่นซื่อๆเด้อ อันนี้เป็นหลักร้อยนะครับ หลักร้อยนี่เป็นเลขคู่ถ้าคู่ก็คือศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะ หลักสิบ หลักสิบค่อยว่ากัน R หลักสิบนะครับ ผมก็จะใส่สูตรเดิมนี่แหละ แต่เปลี่ยนตำแหน่งนะครับเปลี่ยนตำแหน่ง มันได้สองสองสองอันเลยผมขอใส่ปากกา ปากกาดำแล้วกันนะ ปากกาดำ หลักสิบนี่ เอาตัวนี้ นะครับ หน่วยสิบร้อยพัน ให้ดูไปที่หลักพันนะครับ เนี่ย หลักพันคือเลขเก้าเนาะ เก้ามันเป็นเลขคี่ พี่น้องงงบ่หลักสิบก็ต้องเป็นเลขคี่ หน่วยสิบร้อยพันหลักพันเป็นเลขคู่หลักสิบก็ต้องเป็นเลขคู่ นะครับ อ่าหน่วยสิบร้อยพันหลักพัน เลขหนึ่งมันเป็นเลขคี่นะครับหลักสิบ เป็นเลขคี่ เนี่ย มันสีสวยๆของมันอยู่มันจะเป็น <coughs> หมวดต่อไปหน่วยสิบร้อยพันหลักสิบ ก็ต้องเป็นเลขคี่เพราะว่า หลักพันมันเป็นเลขคี่นะครับเนี่ย เนี่ย มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ หน่วยสิบร้อยพันหลักพันคือเลขคู่งวดต่อไป หลักสิบก็ต้องเป็นเลขคู่เห็นไหมเนี่ยเนี่ย นะ ได้คู่นะครับหลักร้อย คู่คู่นะ นี่งวดนี้มันหลุดนะ งวดที่ออกสี่สี่หกเนี่ย สำคัญนะสี่สี่หกนี่หลุดทั้ง เอ่อ ปึ๊บอ๋อสองเป็นสี่ถูกแล้ว หน่วยสิบร้อยพันเอออันนี้เป็นเจ็ดแต่ว่ามันออกสี่สี่หก ตัวนี้ผิดนะ หลังจากที่หลุดแล้วนะครับหลักพัน คือหลักเอาไปทำเป็นหลักสิบ ว่ามันจะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่นะครับ หลักพันก็คือเลขหนึ่ง หนึ่งกับ หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าเห็นไหม ได้สามสามห้าเจ็ดเก้านะครับถ้าหลักพันเป็นเลขคี่นะ หน่วยสิบร้อยพัน ถ้าหลักพันเป็นเลขคี่ งวดต่อไปมันก็ต้องเป็นเลขคี่แล้วหน้าหลักสิบเพราะนั้นเนี่ยหลักร้อยเป็นเลขคู่หลักร้อยผมดึงมาอย่างนี้ หลักสิบดึงมาอย่างนี้มันเป็นเลขคี่กับคู่นะครับ หลักร้อยต้องเป็นเลขคู่หลักหน่วยต้องเป็นเลขคี่บ่ฮู้ว่าพี่น้องที่เข้าใจตามผมบ่ <laughs> เอ่อ เนี่ย หลักหน่วยงวดก่อนนั้นมันเป็นเลขเจ็ดเราก็ดึงไปทำเป็นหลักร้อยต้องเป็นเลขคี่ ก็หน่วยหน่วยสิบร้อยพัน หลักพันนะครับ หลักสิบมันต้องเป็นเลขคี่นะครับอันนี้เป็นเลขคี่ เลขคี่ก็ต้องเจ็ดห้าเห็นบ่ อ่า หน่วยสิบ ร้อยพันนะครับมันเป็นเลขคู่ เนี่ย มันเป็นเลขคู่ก็คือตัวนี้ อ่า <coughs> หลักสิบมันต้องเป็นเลขคู่หลักร้อยมันต้องเป็นเลขคี่ที่อยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับงวดนี้ หลักร้อยคือเลขสี่ สี่มันเป็นเลขคู่นะเพราะว่า หลักร้อยมันต้องดึงมาอย่างนี้นะครับหลักร้อยมันต้องดึงมาสิ สี่เขาก็ตั้งไปเลยเป็น สี่ หก แปดศูนย์สองอันนี้เป็นหลักร้อยนะครับ ทีนี้มาว่ากันถึงหลักสิบหลักสิบก็นับไปที่หลักพันนะครับหน่วยสิบร้อยพันเห็นป่ะหน่วยสิบร้อยพัน เพราะฉะนั้นหลักพันงวดนี้ เอาเราไปทำหลักสิบเห็นป่ะ เลขคู่ก็คือเลขคู่เลขคี่ก็คือเลขคี่เพราะฉะนั้นหน่วยสิบร้อยพันหลักพันเป็นเลขคี่หลักสิบน่าจะเป็นเลขคี่ อันนี้คือหลักสิบสิบเขาก็ตั้งไปเลย ห้าเจ็ดเก้าสามหนึ่งนะ ห้าเจ็ดเก้าสามหนึ่งเพราะฉะนั้น เลขน่าจะออกอ่าสี่ห้าศูนย์ สี่ห้าเก้าหรือว่าสี่เจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดเก้านะแปด ห้าศูนย์ แปด เจ็ด อะไรก็ว่ากันไปนะครับ <coughs> นะคือความน่าจะเป็นนะครับคือความน่าจะเป็น นะครับ หลักร้อยเนี่ย หลักร้อยกับหลักสิบนะครับเลขน่าจะออกแบบนี้ นะ เอ่อ มันเป็นสูตรง่ายๆนะครับ คือผมสังเกตแล้วก็ แต่ว่ามันก็เป็นเลขถึงห้าตัวนะครับเป็นเลขถึงห้าตัว เจ็ด เห็นไหมหน่วยสิบร้อยพันหลักพันเป็นเลขคี่ นะครับก็ดึงมาทำเป็นหลักสิบให้มันเป็นเลขคี่ไปเลยนะครับ หลักหน่วยเป็นเลขคู่ดึงไปเป็นหลักร้อยให้มันเป็นเลขคู่ไปเลยนะครับก็มันที่เป็นสี่เจ็ด อะไรก็ได้นะแต่ตัวหลักหน่วยนี้ยังไม่รู้นะครับหลักหน่วยยังไม่ได้หา อ่าทีนี้ผมทำเอามาเขียนใส่นี่ก่อน อ๋ออันนี้มาครบล่างอันนี้เป็นสูตรหวยล่าง อ่ะ อ่ะ หลักสิบมันเป็นเลขคี่เนาะ หลักสิบ ก็คือ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้านะได้หลักสิบกับหลักอันนี้แล้ว หลักร้อยกับหลักสิบแล้ว หลักหน่วยนี่ผมยังบ่ได้ทันได้หานะครับ ถ้าเกิดว่า พี่น้องมีหลักหน่วยตัวเดียวแม่นๆนะครับ พี่น้องมีโอกาสที่ถือเลขสูง เลขอ่าถือถือสามตัวตรงสูงนะครับก็คือเฮาบ่ต้องตดนะ <coughs> ก็ตามที่พี่น้องเห็นว่า หลักร้อยเป็นเลขคู่อ่าเลขคู่ผมจับทั้งหมดนะครับ ได้เลขคี่ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ดเราจะไม่เอาเลขดับมาตัดนะครับ ถ้าจับแบบนี้เนี่ยจับแบบนี้มันก็จะได้แบบนี้ เนี่ย อันนี้สูตร A ผมให้เบิ่งเมื่อกี้นี่ก็คือสูตร B สูตร B คือสูตรนี้ นะหลักร้อยมันเป็นเลขคู่หลักสิบมันเป็นเลขคี่เนี่ย ผมเห็นเป็นสูตรสูตร A กับสูตร B เนี่ย พี่น้องหาหลักหน่วยตัวเดียวเติมนะครับทั้งหมดมันจะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคู่นะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องนะครับ มีหลักหน่วยตัวเดียววิ่งหลักหน่วยตัวเดียวเนี่ยเอามาเติมนะครับมีโอกาสถือสามตัวสูง นะครับเพราะว่า เราจะไม่มีการตัดเลขเลขดับ นะหรือว่าพี่น้องมีเลขดับ ก็เอามาตัดก็ได้นะอาจบางท่านอาจจะเด่นศูนย์หลักร้อยบางท่านอาจจะเด่นแปดหลักร้อยนะ บางท่านอาจจะเด่น ห้าหลักสิบจังซี่นะ ก็คือสี่ห้ายังล่ะมันเมื่อกี้มันออกห้า ห้าสี่สี่งวดนี้มันอาจจะเล่นตลกเป็นสี่ห้าศูนย์หรือสี่ห้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อ่า <coughs> อ้าว ลืม ผมให้ดูสูตรนี้แล้วมันบ่สูตรเนี้ยสูตรเนี้ย สูตร B นะครับก็คือหลักร้อยเป็นเลขคู่หลักหน่วยเป็นเลขคี่ตาม หลักสิบเป็นเลขคี่ตามที่พี่น้องเข้าใจนะครับ ทำไมต้องมีสูตร A เดี๋ยว ใบเมื่อกี้ไปไหนแล้วอืม ผมย่านพี่น้องสับสน เพราะว่าผมอ่าผมอ่านคอมเมนต์ อ่าอาจารย์พูดเยอะไปหน่อยวะพูดวกไปวนมางงคนว่าเด้อ่างงกะ งงก็งงนะครับ <laughs> อ่ะ อันนี้ นะกรณีอีกกรณีหนึ่งนะครับ ก็อยู่ในนี้แหละ นะมันเป็นหลักสิบอีกเหมือนเดิมนะครับเป็นหลักสิบ เออ หลักสิบ นะที่เอามาใส่อีกตัวหนึ่งนะมันเริ่มเข้าตั้งแต่วันนี้ นี่ นะ ก็คือจะโยงไปเป็นหลักสิบ มันเป็นเลขคู่นะครับถ้าเป็นคู่คู่อย่างเงี้ย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นใช้หลักเนี่ยผมจะใช้พันกับหมื่นนะพันกับหมื่นเอาไปทำเป็นหลักสิบนะครับถ้าเกิดว่า พันกับ พันกับหมื่นเนี่ยเป็นหลักสิบปุ๊บมั่นใจได้เลยว่าหลักสิบต้องเป็นเลขคู่แน่นอนนะครับ เนี่ย อันนี้ก็หลักสิบอ๋อต้องใส่ปากกาดำเนาะจังสิหัวเป็นหลักสิบ ถ้าถ้า หลักพันกับหลักอันเนี้ยมันชนกัน คู่กับคู่อย่างเงี้ยมั่นใจได้ว่าหลักสิบต้องเป็นเลขคู่แน่นอนนะครับอย่างงวดต่อไปนะครับ หน่วยสิบร้อยพันพันเลขคี่ผมดึงมาเป็นเลขคี่ หมื่นเป็นเลขคี่ก็หลักสิบมั่นใจได้ว่าเป็นเลขคี่แน่นอน นะ เนี่ย พันกับหมื่นเป็นเลขคี่นะครับหลักสิบก็เลขคี่แน่นอน นะ อันนี้ คู่กับคู่หลักสิบเลขคู่แน่นอน อืม นี่ เนี่ยเนี่ยงวดที่มันผิดเห็นบ่ ปกติใช้หลักพันหลักพันเป็นเลข อ่าเลขคี่หลักสิบมันน่าจะเป็นเลขคี่แต่มันไม่ใช่นะครับ เนี่ยมันไม่ชนนะพันกับ พันกับหมื่นมันไม่ชนนะครับ เนี่ยพันกับหมื่นมันไม่ชน ทีนี้มันชนเนี่ยสามกับหนึ่งเห็นบ่ พันกับหมื่นมันเป็นเลขคี่หลักสิบมันต้องเป็นเลขคี่นะครับเนี่ยสามกับหนึ่ง <coughs> มันต้องเป็นเลขคี่ วันนี้ <coughs> แต่หลักพัน หลักพันนี่เดินหลักหมื่นนี่หลักหมื่นเป็นเลขคู่หลักหมื่นก็มีผิดคือกันนะครับ หลักหมื่นมันจะมาผิดอยู่งวดนี้ มันออกเลขนี้ ห้า อ่าถ้ามันชนเนี่ยชนนี้มั่นใจได้เลยนะครับห้ากับเจ็ด มันเป็นเลขคี่หลักสิบมันต้องเป็นเลขคี่ ห้ากับหนึ่งเป็นเลขคี่มันออกเลขห้าเห็นบ่ งวดเมื่อกี้ห้ากับหกนะครับ ไอ้หลักนี้มันผิดไปนะ หลักหมื่นเนี่ยมันผิดไปแต่หลักนี้เดินต่อ วันนี้มันมันมันบ่ชนอีกนะครับหน่วยสิบร้อยพันเนี่ยมันมันจะเป็นคี่กับคู่ เป็นคี่กับคู่ มันไม่ชนนะครับเพราะนั้น อาจจะเป็น <coughs> ตกลงพี่น้องก็จะว่าตกลงจะเอาเอาคู่หรือเอาคี่ล่ะคนว่า ก็คือนะครับ หน้าที่ของผมก็คือ อ่าทำ ทำให้ดูนะครับทำให้ดูทำให้พี่น้องดูว่าเออ เนี่ย ถ้าชอบว่าเป็นเลขคู่มันก็เดินเดินทางเดินของมันก็เป็นแบบนี้ถ้าถ้าพี่น้องจะยึดเอาหลักพันหรือว่าจะยึดเอาหลักหมื่น นะครับมาเป็นหลักสิบ นะครับหน้าที่ผมก็คือหาวิธีหาหามาให้พี่น้องดูแต่พี่น้องจะตัดสินใจว่าจะเอาเลขคู่หรือเลขคี่แค่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยทำออกมาเป็นสูตร A กับ B นะ ถ้าคิดว่าหลักสิบ หลักร้อยเป็นเลขคู่หลักสิบเป็นเลขคู่พี่น้องก็ต้องจัด ชุดนี้แล้วก็หาหา หลักหน่วยแม่นๆมาใส่แค่ตัวเดียวนะครับถ้าจะรวมกันทั้งทั้งสองสูตร มันเป็นเลขถึงห้าสิบชุดห้าสิบชุดพี่น้องครับเกิดมีหลักหน่วยตัวเดียวก็คุ้มนะครับ แค่หาหลักหน่วยตัวเดียวให้ได้นะแต่ผมก็สิหาอยู่ดอกว่า บ่แม่นว่าบ่หานะไม่ใช่ว่าจะไม่หาให้นะครับผมก็สิหาอยู่ แต่ความน่าจะเป็นพี่น้องก็เห็นพี่น้องก็ทำได้นะมันไม่ได้บวกเยอะนะครับ นะ กาโอเคผมเอาแค่ เอาสิบกับร้อยมาฝากนะครับสิบกับร้อยมาฝากมันเป็นสูตรง่ายๆถ้าถ้าบ่เข้าใจก็ย้อนเบิ่งคลิปแล้วฟังไหมอธิบายนะครับ ฟังเอาเด้อ ถ้า บ่เข้าใจตรงไหนก็ได้นะครับ เนี่ยผมเขียนใจอยู่แล้วแต่ผมผมก็ยังว่าเป็นเลขคี่อยู่นะ ร้อยกับสิบแต่ผมจับไว้สองสูตรเดี๋ยวผมจะหาหลัก หน่วยมานะครับหลักหน่วยเป็นสูตรง่ายๆคือกันนะแต่พยายามหลักหน่วยเนี่ย พยายามให้มันได้แค่ตัวหนึ่งสองตัวนะครับเขาจะบ่บ่เอาหลายหรือว่าถ้าเยอะก็เป็นสูตรคู่คี่ถ้าเป็นสูตรคู่คี่เขาก็ต้องหาหลัก หาดับหาเด่นอะไรมาตัดอีกทีนึงนะครับเพราะนั้นมันจะได้เลขหลายตัวเกินไปแต่อันเนี้ย ห้าสิบชุดนี่ ที่ผมจับไว้นี่ยังผมคิดว่าน่าจะโอเคนะ ทั้งหมดนะครับห้าสิบชุด เป็นคู่คู่กับคู่คี่ นะครับขอให้พี่น้องเติมตัวเลขตรงนี้ให้ถูกต้องเพียงตัวเดียวนะครับพี่น้องมีโอกาสถือสามตัวสูง หน้าที่ผมก็คือเพียงเป็นแค่แนวทางนะครับ แนวทางให้พี่น้องชี้ว่าเออ ไปทางเดินไปทางนี้นะเดินไปทางนี้นะหรือว่าพี่น้องจะลัดมาทางนี้ก็ ก็ได้เหมือนกันอย่างประมาณนี้คืออย่างพี่น้องไม่รู้ทางครับพี่น้องเดินไปถามทางนั่นแหละ ผมก็มีหน้าที่ชี้ว่าเออ ความน่าจะเป็นนะครับแค่นั้น นะผมไม่ได้มี วิชาเก่งอะไรมากมายที่ว่า นั่นนะครับ มันเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะครับ ถ้าท่านชอบก็ดูถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับนะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวจังพ้อกันเดี๋ยวผมจะหาหลักหน่วยแบบคู่คี่หรือว่าหลักหน่วยตัวเดียวมาฝากนะครับ ก็โอเคนะน่าจะแคปหน้าจอไว้แล้วล่ะ ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ